ไข้เลือดออกระบาดหนัก ภัยร้ายใกล้ตัวที่ต้องระวัง แต่รู้ไหมว่าแค่ สาม เก็บ ง่ายๆ ก็ช่วยชีวิตคุณและครอบครัวได้ เรามาดูกันครับว่าทำไมช่วงนี้ไข้เลือดออกถึงน่ากลัวเป็นพิเศษและ สาม เก็บ ที่ว่านี้คืออะไรทำไมถึงสำคัญขนาดช่วยป้องกันได้ถึง สาม โรค ช่วงหน้าฝนแบบนี้หลายคนอาจจะชื่นฉ่ำกับบรรยากาศแต่รู้ไหมครับว่ามันคือสวรรค์ของยุงลาย พอมีน้ำขังที่ไหนยุงลายก็รีบไปวางไข่ที่นั่นทำให้จำนวนยุงลายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลให้โอกาสที่เราจะโดนยุงลายกัดแล้วป่วยเป็นไข้เลือดออกก็สูงขึ้นตามไปด้วยสครเก้า นครราชสีมาเลยออกมาเตือนให้ทุกคนระมัดระวังตัวเป็นพิเศษโดยเน้นย้ำมาตรการง่ายๆแต่ได้ผลชะงัดนั่นก็คือหลัก สาม เก็บป้องกัน สาม โรคครับ สาม เก็บที่ว่านี้คืออะไร เก็บบ้านสำรวจรอบบ้านเลยครับมองหาจุดที่อาจเป็นแหล่งที่ยุงลายมาเกาะพักได้เช่นมุมอับแสงน้อยหรือบริเวณรกๆพยายามทำให้บ้านโปร่งโล่งสบายอากาศถ่ายเทสะดวกยุงลายจะได้ไม่ชอบมาอยู่ เก็บขยะอันนี้สำคัญมากๆครับพวกขยะที่มีน้ำขังได้เช่นกระป๋องถ้วยชามที่ไม่ได้ใช้ยางรถยนต์เก่าต้องกำจัดทิ้งให้หมดหรือถ้าทิ้งไม่ได้ก็คว่ำไว้เพื่อไม่ให้น้ำขังกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เก็บน้ำภาชนะที่ใส่น้ำไว้ใช้ไม่ว่าจะเป็นโอ่งถังกะละมังต้องปิดฝาให้มิดชิดถ้าปิดไม่ได้จริงๆก็ให้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งหรือจะใส่ทรายอะเบตลงไปก็ได้แต่ต้องระวังเรื่องปริมาณการใช้นะครับหรือถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็เทน้ำทิ้งไปเลยดีกว่า แล้วป้องกันสามโรคคืออะไร สามเก็บไม่ได้ป้องกันแค่ไข้เลือดออกนะครับแต่ยังช่วยป้องกันโรคอื่นๆที่มียุงลายเป็นพาหะอีกสองโรคคือ โรคไข้ปวดข้อยุงลายชิคุนกุนยาเศร้าโรคนี้จะทำให้ปวดข้ออย่างรุนแรงจนบางคนเดินไม่ได้เลยทีเดียว โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าโรคนี้อันตรายเป็นพิเศษสำหรับหญิงตั้งครรภ์เพราะอาจทำให้เด็กที่เกิดมามีศีรษะเล็ก แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนมองข้ามไปการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายไม่ใช่แค่หน้าที่ของเราคนเดียวนะครับแต่เป็นความรับผิดชอบของทุกคนในชุมชนถ้าเราทำคนเดียวแต่เพื่อนบ้านไม่ทำยุงลายก็ยังวงเวียนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องนี้ครับ แล้วถ้าเกิดป่วยเป็นไข้เลือดออกแล้วจะทำยังไง ถ้ามีไข้สูงเฉียบพลันเกิน สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสติดต่อกัน สองถึงเจ็ด วันรวมกับอาการปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวหน้าแดงอาจมีจุดแดงๆขึ้นตามตัวคลื่นไส้อาเจียนให้รีบไปหาหมอทันทีห้ามกินยาลดไข้ในกลุ่ม เอ็น เอส เอด เอ็น เอส เอ ดี เอส เช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนคแอสไพรินรวมถึงยาชุดเด็ดขาด เพราะยาพวกนี้อาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงเช่นเลือดออกในกระเพาะอาหาร นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่เก้านครราชสีมาเน้นย้ำว่าไข้เลือดออกเกิดจากยุงลายเป็นพาหะทำให้ผู้ป่วยมีไข้สูงเฉียบพลันปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวและอาจมีอาการอื่นๆร่วมด้วยช่วงที่ไข้ลดลงต้องระวังเป็นพิเศษเพราะอาจเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ สถานการณ์ไข้เลือดออกในประเทศไทยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสมทั่วประเทศ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายเสียชีวิต สามสิบเก้า รายส่วนในเขตสุขภาพที่ เก้า นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์มีผู้ป่วยสะสม สี่พันห้าร้อยแปดสิบห้า รายเสียชีวิต สี่ รายกลุ่มอายุที่ป่วยมากที่สุดคือ สิบถึงสิบสี่ ปีรองลงมาคือ ห้าถึงเก้า ปีและ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากยุงลายได้ยังไงบ้าง ทานยากันยุง สวมเสื้อผ้ามิด นอนในมุ้งหรือติดมุ้งลวดในบ้าน หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มียุงชุกชุม ถ้าจำเป็นต้องค้างคืนในป่าเขาไร่นาต้องนอนในมุ้งหรือหามุ้งคลุมเปลสำคัญ ถ้ามีอาการสงสัยว่าเป็นไข้เลือดออกอย่าซื้อยากินเองให้กินยาพาราเซตามอลตามขนาดที่แพทย์แนะนำและรีบไปหาหมอทันทีถ้าอาการไม่ดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วัน คำถามชวนคิด คุณคิดว่ามาตรการ สาม เก็บ เพียงพอต่อการควบคุมไข้เลือดออกในระยะยาวหรือไม่ หรือเราควรมีมาตรการอื่นๆเพิ่มเติม แล้วคุณมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับไข้เลือดออกที่อยากจะแบ่งปันให้คนอื่นได้เรียนรู้บ้างไหม มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ จำไว้เสมอว่า ตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง